เรียบร้อย เตรียมส่งครับเตรียมส่ง พี่โด่งนะ เพชรบูรณ์นะครับบอกเลย เอาเรื่องนะ เอส ที หมดแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงครับ เพราะว่าราคามันดีจัดนะ ปียี่สิบสามที่เหลือก็ราคาดีนะปียี่สิบสองนี่ฟรีดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วก็ฟรีประกันด้วยนะคือแบบว่านึกว่าแจกฟรีอะ feel เหมือนแจกหนี้ฟรีอะแบบให้คุณเป็นหนี้ฟรีๆได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาเรื่องเลยนะวันหนึ่งนะ รอประตูนะแม่งปิดมาก็ว้าวุ่นอีกทีเนี้ยโอเค เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปกลับรถมาก่อนนะวอร์มเครื่องก่อน กับ CFR นะคันนี้ท่อกองกล่อง stage หนึ่งนะครับ คอฟรีดอมไป CFR เหมือนที่ผมบอกเหมือนเดิมเลยว่าถ้าเป็น touring เนี่ยอยากตบเกียร์ให้เงียบเนี่ยก็คือกำคลัตช์แล้วก็เบิ้ล ทีหนึ่งกันใจเย็นๆนะครับรอหายใจเข้าหรือหายใจออกแล้วก็ตบเกียร์แล้วเสียงมันจะเงียบเลยนะ เห็นไหมเงียบกริบเลย ไม่มีเสียงดังเลย ขี่อย่างห้าวไปไง ไปไงขี่อย่างห้าวทรงแบบห้าวๆขับรถไกด์ครับ เอาเรื่องนะคันนี้นะ stage หนึ่งนะครับแต่งไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่า ตรงรุ่นตรงสไตล์นะครับผมก็เดี๋ยววอร์มเครื่องไปก่อนนะ คันนี้นะครับ ไล่เลยแล้วกันนะไม่ได้เยอะครับคอ คอฟรีดอมเห็นไหม กระล้มเป๋าหลังแล้วก็ใส่ที่พักเท้าเพิ่มพี่โด่งเลิกพี่โด่งเขาเลือกเป็นของเดิมนะใส่ตัวก้านพักเท้าแล้วก็ตัวที่พักเท้า ปลายเป็น CFR แล้วก็มีไฟของ Custom Dynamic ตรงกลางเห็นไหม แล้วก็เอาไฟเลี้ยวออก นะครับ อ่าไฟเลี้ยวเห็นไหมสีแดงเขาเลือกเลยนะครับ ตัวเนี้ยเปลี่ยนตัวยึดใหม่นะครับถ้าเป็นของเดิมถ้าเราเอาไฟเลี้ยวออกมันจะเป็นรูๆตรงนี้ก็เลยสั่งตัวขาขาจับทะเบียนตรงนี้มานะเห็นไหมเพื่อยึดทะเบียนตัวนี้ได้เวลาเราเอาไฟเลี้ยวออกเนี่ยมันจะไม่โล่ง สายหัวเทียนด้วยนะ สายหัวเทียนสีดำอยู่ข้างในอาจจะมองไม่เห็นหน่อยต้องอยู่ลึกหน่อยให้พี่บิ๊กเข้าไปดูหน่อยนะครับ เห็นไหมอันนี้เป็นไฟที่ถอดออกมา ไฟถอดออกมานะครับ คันนี้พี่โด่งเขาคุยกับทางสวีเขาเลือกเป็นกล่อง ที ที เอส นะครับเป็นกล่องเล็กนะ USB นะ แล้วแต่คนแล้วแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับตอนนี้มันมีกล่องเยอะแยะมากมายเลย แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับผมกองก็เป็นกองเดิมนะคันนี้ก็ง่ายๆราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันบาทนะเพราะว่าแต่ตอนเนี้ยรถมันหมดแล้วเพราะว่าปียี่สิบสามราคาดีมากผมเหลือแต่ Street Glide นะครับ เอส ที Special รถยังมีอยู่นะครับก็สนใจก็ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์ส เอช ดี พัทยานะครับคันนี้ไปแบบเร็วๆเพราะว่าของก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็กระลงกระเป๋าหลังใส่หัวเทียนคอปลายจูนกล่องใส่ไฟเส้นของ Custom Dynamic แล้วก็เอาไฟเลี้ยวเดิมออกก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้พี่บิ๊กลองเบิ้ลให้ฟังเดี๋ยวผมเอาไมค์ไว้ตรงนี้ดีกว่าให้พี่บิ๊กจับให้หน่อย สีเก่าต้องตบเกียร์เบิ้ลก่อนนะ โคตรดัง เบิ้ลพันสามพันรอบ ว่าเดินเท้าประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เสียงก็คือเวลาเข้าเกียร์หนึ่งเบิ้ลเนี่ยคันนี้จูนแล้วเสียงก็จะดังเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเผื่อเดินเบาก็ประมาณนี้ครับ ตามสไตล์คอตรงไป CFR นะครับผม ก็ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยครับผม ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์ส เอช ดี พัทยาก็นี้มาแบบเร็วๆสั้นๆเพราะว่าก็ step ตามที่เราเคยเห็นกันนะครับว่าคอปลายกระล้มเป๋าหลังที่พักเท้าหลังแล้วก็ตัวไฟเส้นตัวนี้นะเห็นไหมสวยๆมาดูอีกทีก็ได้ เบรกได้เลยครับเห็นไหมอันนี้ผมเปิดไฟพาหมากอยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีแล้วเรียบร้อยฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ปียี่สิบสองยังเหลือ Breakout ราคาพิเศษฟรีดาวน์ฟรีประกันแล้วก็ Heritage ฟรีดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีประกันด้วยนะครับของของปียี่สิบสองนะปียี่สิบสามเราก็ยังเหลือพวก Softail Low S พวก Heritage Street Bob แล้วก็ Low Rider Street Glide ยังมีอยู่เอา Ultra ก็มี Breakout ก็มีสนใจรุ่นไหนก็สอบถามมาเดิมศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์ส เอช ดี พัทยาฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ